ผู้กองกระทิง พระเอกเกรทวรินทร์ comeback เขาสมิงแบบกร้าวใจขั้นสุด โดนนักเลงเจ้าถิ่นรุมรับน้อง แบบ ห้า ต่อ หนึ่ง ทีมงาน หกสี่ เอี่ยว ดีไซน์ลีลาปั้นคิวบู๊หลายยวงหนักหน่วงมาก แถมบรรยากาศในการถ่ายทำก็ร้อนระอุ ปักหมุดกันที่สถานีรถไฟบ้านม้าอยุธยา เจ้าถิ่นจะสิ้นชื่อตั้งแต่ซีนแรกเลยไหม มาตกหลุมรักลีลาแอคชั่นของหนุ่มเกรทกันใน มือปราบมหาอุตม์ตอนแรกวันจันทร์นี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นฉากเปิดตัวครั้งที่สองและเปิดตัวด้วยการบูครับดีนะชอบชอบแบบ การถ่ายทำแต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวเลยคือแดดร้อนมากกลับมาทำงานที่นี่มาปุ๊บก็ตีกับเขาเลยใช่ครับน่าจะประมาณหกหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งเนี่ยโดนลุมเลยฮะทั้งวันครับกับการปั้นคิวบูอันนี้ครับหลายยวงอยู่ฮะคิวบูค่อนข้างเยอะแต่ว่าวิธีวิธีการถ่ายทำเราค่อยๆไปค่อยๆไปแต่ก็ต้องจำคิวให้ได้ทั้งหมดแบ่งเป็นชุดๆย่อยได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชุด ชุดละสองแสนหมัด ค่อนข้างนักเลงหัวไม้นิดนึงไม่ค่อยยอมใครแล้วก็มีเรื่องต่อยตีเป็นประจำก็ฝากฉากเปิดตัวฉากนี้ด้วยนะครับกลับมาเขาสมิงครั้งแรกนะฮะก็โดนรับน้องเลย